กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Princess Connect Re: Dive นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกาชาตัวละครกันนะครับ นั่นก็คือตัวของ Hiyori New Year นั่นเองครับ Hiyori New Year ดียังไงน่าเปิดแค่ไหนนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับผมแต่เป็นการรีวิวแบบไม่มีตัวละครให้ใช้นะอ่ะผมไม่ว่ากันนะครับนะโดยต้องบอกก่อนนะครับว่า Hiyori New Year เนี่ยเป็นตัวละคร limited นะครับผมถ้าหมดช่วงเวลากำหนดตรงส่วนนี้ก็จะไม่สามารถเปิดหาได้นะครับ คงต้องรอนะครับผมจนกว่าจะครบกิจกรรมอีกรอบหนึ่งนะซึ่งก็รอเป็นปีเลยครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครพลาดไปตรงส่วนนี้ก็ต้องยอมรับว่าคำว่าน่าเสียดายเนี่ยก็คือชัวร์ๆแน่นอนนะครับ ส่วนมาครับผม pattern นะครับผมตัวของ Hiyori New Year สามารถเอาไปลงในส่วนของ arena ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นในส่วนของการเล่นแบบปกติก็ได้เช่นเดียวกัน แต่โดดเด่นนะครับผมในการเล่นแบบ PVP มากกว่าไอ้ PVE มากกว่านะครับถามว่า PVP เล่นได้ไหมเล่นได้นะตรงส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็นสาย Attack นะครับผมที่ทำงานได้ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพดีมากถึงระดับหนึ่งนะเพราะอย่างน้อยเนี่ยเขามี buff ปาร์ตี้บุกครับผมทำให้เราสามารถจะบุกได้ไวนะครับดังนั้นเนี่ยยูริเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าไปได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการลงแบบ PVE หรือ PVP นะครับ และก็ถัดมาครับผมข้อดีของยูริข้อดีถัดมาก็คือการได้รับโบนัส stack ครับต้องบอกว่ายูริเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ยาวจริงๆนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร่างดั้งเดิมหรือร่าง New Year ก็ตามนะครับหรืออนาคตจะมีร่างพิเศษร่างไหนออกมาเนี่ยสำหรับยูริก็ยังเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะถือว่าเก่งแต่ได้แต่ไรอยู่แล้วล่ะก็ถ้าสมมุติถ้าเกิดเราเปิดได้ยูรินะครับผมแน่นอนครับผมสิ่งที่เราจะได้มาก็คือในส่วนของโบนัส stack ครับซึ่งโบนัส stack ส่วนนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลในส่วนของยูริร่างธรรมดาด้วยนะซึ่งยูริร่างธรรมดาเนี่ยก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวการันตีความเทพนะครับคือใช้ยาวจริงๆนะดังนั้นเนี่ยสำหรับยูริเนี่ยครับผม New Year เนี่ยก็คือเปิดมาครับผมได้โบนัส stack ตรงส่วนนี้ก็ช่วยให้ยูริร่างธรรมดาของเราเนี่ยโหดขึ้นแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมข้อดีอย่างที่ 3 ก็คือในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับนะก็แน่นอนครับผมเนื้อเรื่องของยูริ New Year ตรงส่วนนี้ก็คือฟินนะครับผมยอมรับว่ายังคงไปแกงยุยเช่นเดิมนะครับผมยุยก็ยังคงเป็นตัวละครที่โดนแกล้งอีกเช่นเดิมนะยูริ New Year นะครับผมเปิดมาทำไมกลายเป็นแกล้งยุยได้เนี่ยก็ใครท่านไหนที่เปิดได้ก็รับชมกันได้เลยนะครับอันนี้คือ 3 ข้อที่เรียกว่าเป็นข้อดีชัวร์ๆครับผมที่จะเหมาะสมนะสำหรับใครที่กำลังการันตีว่าเอ้ยจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับต่อมาครับผมเรามาพูดถึงด้านความเก่งของยูริ New Year กันก่อนดีกว่านะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะผมขอบอกเลยว่ายูริ New Year เก่งไม่เก่งต้องบอกเลยนะว่าเก่งนะครับผมเก่งแค่ไหนเก่งมากเลยนะเก่งมากครับผมเก่งมากยังไงอ่ะเรามาเริ่มนะครับผมในส่วนของ skill Union Burst กันก่อนดีกว่านะครับ skill Union Burst ของยูริ New Year นะครับผมอย่างแรกเลยนะก็คือสร้าง damage กายภาพสูงครับผมแก่ศัตรูด้านหน้า 1 ตัวจากนั้นจะทำการลดพลังป้องกันนะครับผมและอัตราการเด้ง TP ของฝ่ายตรงข้ามลงเล็กน้อยนะครับอย่างแรกครับผมลดพลังป้องกันตัวส่วนนี้ลดลง 18 วินาทีนะครับนะลดลง 18 วินาที และก็อัตราการ เด้ง TP ครับผมตัวส่วนนี้เนี่ยก็จะลดลงนะครับผมส่งผลสักนิดหนึ่งนะ ก็อันนิดนึงตัวส่วนนี้ก็20แต้มกว่าๆนะครับผมตากตามคำนวณดูนะครับผม ก็ถือว่ารวมๆแล้วก็ถือว่าลดได้ดีถึงระดับหนึ่งนะ ก็ damage หนักครับผมอัด damage หนักแล้วก็ลดพลังป้องกันตรงส่วนนี้ก็เลยค่อนข้างจะถือว่าเทพพอสมควรเลยนะครับ ถัดมานะครับผมก็คือในส่วนของ skill ที่1ครับผม อุ้มเท้าพุ่งทะลวงนะครับผมทำไมฟังมันดูนุ่มนิ่มจังเลยเพิ่มพลังโจมตีกายภาพแก่ตนเองปานกลางและเพิ่มพลังโจมตีกายภาพของเพื่อนพ้องทั้งหมดครับผม ที่โจมตีด้วยกายภาพเช่นเดียวกันนะครับปานกลางก็เอาง่ายๆก็คือ buff โจมตีกายภาพให้กับปาร์ตี้แหละนะครับซึ่ง buff ตรงส่วนนี้ส่งผลนาน12 วินะ เป็น buff ที่ดีมากครับผมเพราะว่า buff 1ทีเนี่ยกับ buff ยกปาร์ตี้เลยนะครับและถ้าเกิดอนาคตนะครับผมมีเซนโยขึ้นมานะครับผม buff ตรงส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น buff แรงพิเศษนะครับผมนะก็คือใหญ่มากครับผมทำให้โจมตีได้เร็วและแรงขึ้นกว่าเดิมนะครับและเช่นเดียวกันครับผม buff ให้กับปาร์ตี้ก็จะ buff เพิ่มอีกทีอีกขั้นหนึ่งนะและเช่นเดียวกันครับผมเพิ่มอัตรา critical กายภาพครับผมนะก็ปานกลางนะครับผม buff ตรงส่วนนี้นาน12 วิเช่นเดียวกันนะครับซึ่งถ้าเกิดตอนหลังมีเซนโยแล้วเนี่ยคือเป็น buff อีก buff หนึ่งเลยนะที่แรงมากครับผมมา buff ให้ buff โจมตีใหญ่นะครับผมแล้วก็ buff เพิ่มให้กับเพื่อนเป็นโจมตีใหญ่และก็ buff critical ด้วยนะครับดังนั้นท่านี้ก็เป็นอีกท่าหนึ่งนะที่ช่วยปาร์ตี้ได้ดีมากนะครับ ถัดมาครับผมก็คือนะครับผม Good Luck Punch นะครับผมอันนี้ก็ไม่มีอะไรอันนี้ก็คือโจมตีศัตรูกายภาพ1ตัวครับผมทำ damage นะและสุดท้ายจบด้วยในส่วนของ EX Skill นะครับ EX Skill ก็จะประมาณนี้ก็คือเพิ่มพลังโจมตีกายภาพอันนี้เป็น basic นะครับ อ่ะ ในเมื่อบอกมาขนาดนี้แล้วต้องบอกเลยนะครับว่า Hiyori เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากนะครับผมนะทีนี้เราอวยกันขนาดนี้แล้วต่อไปผมขอพูดในด้านข้อเสียนิดนึงกันละกันนะครับอย่างแรกเลยนะก็คือ skill ที่1ครับผมของ Hiyori นะครับผมก็คือการลดพลังป้องกันตรงส่วนนี้เนี่ยก็คือลดได้นะแต่ก็มันส่งผลแค่18วินะครับซึ่งถ้าเกิดใครนะครับผมจะใช้ตัวของ Hiyori ตรงส่วนนี้เนี่ยก็แนะนำว่าก็คงต้องเปิดหนักนิดนึงนะก็คือหมายถึงว่าการจะใส่ combo ให้มันคุ้มนะครับผมก็คือต้องเปิดให้มันหนักๆทีเดียวครับผมก็คือให้ UB หลายตัวเนี่ยส่งผลรวมๆกันนะครับเพราะว่า skill ของ Hiyori เนี่ยลดพลังป้องกันเนี่ยมันไม่ได้เป็น skill หนึ่งมันไม่ได้ออกมาบ่อยนะครับมันไม่ได้ออกมาบ่อยดังนั้นเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างจะ บท debuff มันเลยค่อนข้างจะบทไวนะครับนะดังนั้นเนี่ยก็คือพยายามใส่เยอะๆครับผมมันไม่เหมือนมาโคโตะที่มีทั้ง skill หลัก skill รองนะครับแล้วก็พลังป้องกันที่ลดไปเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเยอะอะไรมากมายนะก็ลดแค่เล็กน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าโอเคไหมแน่นอนครับผมมันโอเคแน่นอนในเรื่องของพลังป้องกันนะครับผมแต่ว่ามันไม่ใช่ skill ที่จะหวังพึ่งได้จริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วก็ยังเป็น skill ที่ดีอีกตัวหนึ่งเพราะว่าลดนอกจากลดพลังป้องกันแล้วยังลดอัตราการเด้ง TP ด้วยนะครับผมมันก็ทำให้ศัตรูชะงักถึงระดับหนึ่งแหละนะ ส่วนค่า buff นะครับผมนะตรงส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น buff ที่ดีแน่นอนครับผม buff ดีมากอยู่แล้วนะเพราะว่า buff ให้กับปาร์ตี้นะครับก็เป็นหัวโจกในสายโจมตีกายภาพนะครับอันนี้ก็คือหลักๆเลยข้อเสียมีนิดเดียวเองครับผมนะถัดมาครับผมผมลืมพูดข้อดีสุดยอดของยูริอีกตัวหนึ่งครับผมนะอันนี้คือข้อดีสุดยอดของยูริครับผมนั่นก็คือ loop skill ที่เรียกว่าขี้โกงมากๆเลยครับผมนะสังเกตเลยว่า loop skill ของยูรินะครับถือว่าเข้าขั้นจากเรียกว่าขี้โกงเลยแหละเพราะว่า loop skill เนี่ยออกมาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นโจมตีครับผมท่าหนึ่งนะครับผมโจมตีท่าโจมตี buff ไอ้สิต้องบอกว่า buff ก่อนจากนั้นก็โจมตี1ทีนะครับจากนั้นเนี่ยก็เริ่ม loop skill แล้วเป็นโจมตีธรรมดานะครับผมจากนั้นก็โจมตีด้วย skill 2ต่อด้วย buff ครับผมโจมตีธรรมดาโจมตีด้วย skill 2ครับผมโจมตีธรรมดาแล้วก็ buff อีกทีนึงนะครับซึ่งสายหมัดมักจะเป็นการที่ออก skill ค่อนข้างจะไวอยู่แล้วแต่ในแต่ไรนะครับมันก็เลยทำให้ loop skill ของยูริเนี่ยมาไวไปไว buff ไวติดไปด้วยนะครับ นะ สังเกตเลยว่า loop skill ของ Hiyori เนี่ยจะวนไวมากนะครับผมมันก็เลยค่อนข้างจะน่าสนใจนะในด้านนี้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของยูรินะครับนะ ต่อไปครับผมถ้าเกิดเราจะเล่น Hiyori ครับผมเราต้องใส่ของ rank อะไรต้องบอกเลยว่าอัดเต็มนะครับผมนะมีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นนะครับปัจจุบันตอนที่ตัวละครนี้เข้ามาอยู่ rank 11 ใช่ไหมงั้นก็อัด rank 11 ไปได้เลยของ full นะครับ skill ไม่ต้องมีปัญหานะครับผม skill ไม่ต้องคิดมากอะไรอัพเต็มทุก skill นะครับอัพเต็มทุก skill ได้เลยนะครับจัดไปได้หนักเลยนะดังนั้นตัวของ Hiyori จึงค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับผมเล่นง่ายแล้วก็สบายครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับผมสำหรับตัวละครของ Hiyori นะครับนะ พูดมาขนาดนี้แล้วต้องเปิดใช่ไหมครับผมต้องพูดขนาดนี้แล้วเอาจริงๆนะถ้ามีเพชรก็เปิดนะครับผมเพราะว่าตำแหน่งการเข้าคือต้องบอกว่า Hiyori เนี่ยเป็นตัวละครที่ดีนะครับผมดีมากๆด้วยนะแต่การเข้าจังหวะของ Hiyori ค่อนข้างจะแย่นะครับผมคือตอนที่ Hiyori เข้ามาเนี่ยเราเจอตู้ limited ที่ค่อนข้างจะสำคัญเยอะมากครับดังนั้นนะครับผมก็เป็นตัวละครที่เรียกว่าถ้ามีเพชรก็เปิดไม่มีเพชรก็เก็บไว้กันละกันนะครับนะเพราะว่าถัดจากนี้ไปเนี่ยก็ยังเหลือตัวของมุยมิกับตัวของชิซุรุวาเลนไทน์ซึ่งเป็นตัวละคร limited ซึ่งเรียกว่าค่อนข้างจะสำคัญมากอีกตัวหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับตัวของยูริเนี่ยคือบอกได้เลยว่า มีควรเปิดไหมเขาบอกว่าถ้ามีเพชรเปิดก็ควรเปิดนะ แนะนำการเปิดนิดนึงนะครับผมก็คือใครที่กำลังครับผมขาดนะประมาณว่าเติมเพชร50เพชรต่อวันเนี่ยลองเปิดหาดูนะครับ นะถ้าโชคดีเปิดได้ก็ถือว่า lucky ไปนะครับตรงส่วนนี้นะแต่ถ้าเกิดโชคไม่ดีขึ้นมาอาจจะลองอัดสัก10เพชรนะครับผมอาจจะลองพัก 1,500 เพชรไหมลองสักหนึ่งจึ๊กนะครับผมตรงส่วนนี้ก็ได้เหมือนกันนะเป็นการลุ้นดูครับผมเพราะว่ายอมรับว่าถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยก็เป็นตัวละครที่น่าเสียดายอีกตัวหนึ่งนะครับตำแหน่งการยืนของยูรินะครับผมนะตำแหน่งการยืนของยูริเนี่ยต้องบอกเลยว่ายืนตำแหน่งก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะอยู่ระหว่างช่วงกลางๆนะครับผมอยู่หลังมาโคโตะกันละกันนะยืนอยู่หลังมาโคโตะกับอากิโนะกันละกันนะครับผมสำหรับตัวของยูรินะครับนะ ถ้าตำแหน่งของยูริการยืนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ก็อยู่ระหว่างมาโคโตะกับอากิโนะนะครับเนี่ย เนี่ยอากิโนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับผมมาโคโตะก็อยู่ตรงนี้นะระหว่างหน้าของมาโคโตะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะครับผมหน้ามาโคโตะก็จะมีพวก โนโซมิอย่างนี้นะครับผมหน้ามาโคโตะเนี่ยก็จะมีโนโซมิยืนอยู่ใช่ไหมหลังอากิโนะเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก ตัวของ ซูมุกินะครับผมประมาณนี้ ตัวนี้ ไม่ใช่สิ เนี่ยครับผมนี่นะตัวของ Hiyori ครับผมจะอยู่ประมาณตรงนี้เป็นหลักนะครับ มันจะอยู่พูดง่ายก็คือมันอยู่ตรงนี้แหละนะระหว่างมาโกโตะอากิโนะนะครับถือว่าตำแหน่งยืนก็ ไม่ได้อยู่หน้าจ๋านะ ไม่ได้ยืนอยู่หน้าจ๋าดังนั้นการวางตำแหน่งก็พอไหวนะครับซึ่งก็ การใช้งานก็ถือว่าโอเคแหละนะเพราะยืนอยู่หลังมาโคโตะอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราจัดทีมได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างน้อยก็ยืนอยู่ด้านหลังตัวของโดโซบิแค่นี้ก็ดีใจละนะ ตำแหน่งยืนก็เลยถือว่าจัดไม่ยากเกินไปนะครับสำหรับการจะปั้นตัวของ Hiyori นะครับหลักๆข้อดีข้อเสียของ Hiyori ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะคือต้องบอกว่าสรุปอีกรอบนึงครับผมก็คือ Hiyori เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งถึงเก่งมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าการเข้าจังหวะตู้กาชาของ Hiyori เนี่ยค่อนข้างจะแย่ไปนิดนึงคือเข้ามาในช่วงที่มีแต่ตัวกาชาเทพๆทั้งนั้นไงทำให้บางท่านเนี่ยก็ต้องชั่งใจครับผมว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังคิดว่าอยากได้นะแต่เพชรบีไม่เยอะนะครับผมจะลองจิกๆสัก 1,500 เพชรสักหนึ่งทีก็ได้นะครับผมและไปลุ้นในส่วนของการเปิดวันละ50เพชรตัวส่วนนี้ก็ไม่เสียหายนะเป็นตัวละครที่แนะนำว่า ไม่อยากให้พลาดนะไม่อยากให้พลาดนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากว่าให้ทุ่มหมดตัวอะไรขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็อยู่ประมาณนี้สำหรับตัวของ Hiyori ปีใหม่นะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับผมหากชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ